ให้ท้องฟ้านี้มีแต่ดาวก็ไป เติมชีวิตที่มีความหมาย ด้วยใจ ใครสักคนแล้วเธอ ได้เข้ามา เปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าให้มี หวัง ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา
ขอดูมือคนใจบุญหน่อยฮะเร็ว
เพียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กัน
ด้านบนด้วยนะครับด้านบนครับ
ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน และจะมีเธอเท่านั้น
ที่เดินเข้ามา หัวใจ เติมความสดใสให้กับชีวิต ที่มืดมน เปลี่ยนแปลงความรักที่ไม่แต่ความมองมา เปลี่ยนชีวิตที่เคยสับสน ของคนที่ร้าวราน
ได้เข้ามา หัวใจ เคยอ่อนล้า มีหวัง
ทุกคนสู้ร้องครับผม
ขอให้คำคืนนี้มีแต่เรา อยากให้กันแล้ว เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน
มีเธอเท่านั้น ให้เธอเป็นดังดาว
ใจแสงดาวมีความรักให้กันและ เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน
เธอเป็นดังดาวที่
ในใจฉัน
ขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง MBK แห่งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับมาบุญครองนะครับ และก็มีส่วนร่วมนะครับในการประกวดครั้งนี้แล้วก็ขอขอบคุณ
ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย
ขอบคุณเหล่าศิลปินทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้ตลอดเวลาอันมีค่ามาช่วยเหลือเพื่อนชาวโลกด้วยกันขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกบาททุกสตางค์ของทุกท่านที่มอบให้กับพวกเราครับขอบคุณครับ
ลากันไปด้วยเพลงนี้นะคะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะครับทีมงานทุกคนเลยวันนี้ที่มีส่วนร่วมนะครับขอบคุณที่ sound engineer เราด้วยขอบคุณแสงสีนะครับขอบคุณครับ ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน จะมีเธอเท่านั้น ค่ำคืนนี้มีแต่เรา ค่ำคืนนี้มีแต่เรา ให้กัน เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันในใจฉัน
เงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ เราจะเอานำไปมอบให้กับทางช่องสามนะคะ ซึ่งก็เราจะร่วมไปบริจาคกับทางช่องสามในวันประมาณวันอังคารไม่เกินวันนี้ประมาณนี้นะคะลองติดตามกันดู นะแล้วก็ ข่าวของพวกเราต่างๆนานาก็เข้าไปดูในแฟนเพจหรือว่า Facebook ของพวกเราแต่ละคนได้นะคะ
ครับคืนนี้ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับมากๆเลยขอให้ทุกอย่างที่ท่านมอบให้กลับไปเป็นสิ่งดีๆกับครอบครัวและตัวท่านนะครับมีความสุขมากๆเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยจากพวกเรานะครับศิลปินทุกท่านและก็ทีมงานขอบคุณมากครับ
มีความสุขมาก ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เขียนตบมือให้ตัวเองด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ